ไอ้ยะ เจอเจอกันแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น้ำแบคคาเรนนะคะบำรุงสายตานะคะนี่ค่ะใครตาฝ้าตาฟางตามัวขี้ตาเยอะนะคะนี่ค่ะ ทานตัวนี้นะคะ น้ำแบคคาเรนค่ะ ทานดีจริงๆค่ะเพื่อนๆสนใจทักทายนะคะนี่ค่ะ ที่บ้านทานทุกวันค่ะ ขวดหนึ่งสองร้อยสี่สิบบาทมันเป็นหัวเชื้อนะคะ คุณก็เอาไปผสมน้ำไว้ขวดลิตรแปดขวดค่ะ ทานแทนน้ำนะคะ ทุกวันทุกวันนะคะ ตาคุณจะโล่งจะแจ่มจะใสค่ะ นี่ค่ะ ดีจริงๆค่ะ ทานเข้าไปแล้วมันจะขับขี้ตาออกตามข้างๆห่างตาเนี่ยค่ะ ตานี่มองไปทางไหนก็โล่งสว่างค่ะนี่ค่ะ คุณรักดวงตาคุณคุณต้องรักษานะคะนี่ค่ะ ดูแลดวงตาของคุณนะคะ ก่อนที่คุณจะมองอะไรไม่เห็นนะคะนี่ค่ะ ดีสุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ ทานแทนน้ำอะค่ะ จะออกรสเปรี้ยวๆน้ำแบคคาเรนนะคะนี่ค่ะบำรุงสายตาค่ะเพื่อนๆ เส้นผมเส้นผมก็บำรุงได้หมดในร่างกายแล้วเนี่ยค่ะ ทานเข้าไปนะคะ มันดูแลร่างกายเราผิวพรรณเราด้วยค่ะนี่ค่ะ ดีจริงๆค่ะนี่ค่ะ ขวดหนึ่งสองร้อยสี่สิบบาทค่ะ ถ้าใครอยากซื้อราคาถูกต้องสมัครเป็นสมาชิกนะคะ ช่วงนี้สมัครฟรีค่ะ สองร้อยห้าสิบ ไม่เสียค่ะ แต่คุณต้องซื้อให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี นะคะนี่ค่ะ ประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วคุณจะไม่ต้องเสียค่าสมัครและได้ค่าคอมมิชชั่นคืนอีก สองร้อย ค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจก็ทักทายนะคะนี่ค่ะ ราคาสมาชิกก็อยู่ที่ สองร้อยแปด บาทเองเพื่อนๆนี่ค่ะ สนใจทักทายนะคะ ไปแล้วนะคะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟังค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ